ครับอันนี้ลำไยป้าปุด <coughs> ลุงมานิดนะครับ ที่บ้านท่าตุ้มลงสีตันหยงนะครับ เปลือกหนานะครับหน่วยเสมอกันดีนะครับลำไยในฤดู อันนี้ประมาณเบอร์เบอร์ C เบอร์ B นะครับ ประมาณ นะครับ แล้วก็มี อ่าตะปูนี่เบอร์เริ่มมี A พอแล้วครับ อยู่ดีนะครับ ดก แต่ทีนี้ มันจะต่างกันที่ว่า ทางนอกเปิ้น ฝั่งเก็บแล้วนะครับลำไยใบใหญ่เตื้อนะฮะใกล้ๆกันนะครับ เพราะว่าของเปิ้นเปลือกบางแตกกันนะครับ แต่ของน้ำก็ดูใกล้ๆอันนี้ครับ อันนี้จะเปลือกหนานะครับ หนาแท้ๆเลยนะครับ เนี่ยนะฮะ สมบูรณ์จะใหญ่ใหญ่กว่า สอง เอ แน่นอนนะครับ เกินแน่นอนนะดูสภาพนะครับ ไปดูลำพูนครับ เออได้บอกเจ้ามันยา เนียมยา นะครับ เนี่ยนะฮะ นี่ก็ผิวดีนะครับ เปลือกหนานะครับ มันมีแตกเลยนะครับ เพราะว่าเปลือกมันหนานะครับไม่ต้องห่วง เนี่ยผิวดีนะครับ ผิวดีมากเลย นะครับ เหลืองห้าม ปุกใหญ่ยาวนะครับ เพราะเป็น ปุกไปกึ่งวาวนะครับ กึ่งวากึ่งวาปลายวะเนาะ <laughs> โอเคเยี่ยมครับลำไย ก็พูดลงมานิด ใจพันไปทิพย์อย่างเดียวนะครับ บ้านท่าตุ้ม อำเภอป่าซางจังหวัดลำพูน นะครับ